ฮือฮาท่าเต้นคลิปของโตโน่ภาคิณกำลังเป็นที่พูดถึงหลังเจ้าตัวทำแบบนี้บนเวทีกำลังเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์อย่างมากกับท่าเต้นสุดมันของโตโน่ภาคิณศิลปินมากความสามารถ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปเมื่อวันลอยกระทง แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่หนุ่มโตโน่ได้ไปร้องเพลงที่โรงเหล้าแสงจันทร์ โดยจะเห็นได้ว่าหนุ่มโตโน่นั้นเต้นมันและร้องมันอยู่บนเวที โดยคลิปดังกล่าวโด่งดังไปทั่ว ทวิตเตอร์ และ TikTok รวมไปถึง Instagram ต่างพากันพูดถึงมากมาย พร้อมทั้งคอมเมนต์อีกเพียบ ชาวเน็ตบางคนก็บอกว่าถอดเสื้อทำไมไม่เข้าใจ ร้านเขาไม่เปิดแอร์หรือไง บางก็แซวว่าร้อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บางก็ชื่นชมว่าขนาดผมชายแท้ ผมยังชอบเลย ชอบท่าสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์มากกว่า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ